ตอนนี้คุยกับแฟนเก่าแต่แฟนเก่าไม่คุยด้วยนะควรทำอย่างไรดีครับสำหรับคนที่สามารถดึงแฟนเก่ากลับมาได้ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาลักษณะนี้ชวนคุยก็ไม่คุยนะครับขอโทษแล้วนะครับมันก็ไม่สนใจนะครับไปหามันถึงบ้านมันก็ไม่ยอมอยู่บ้านสิ่งที่เราควรทำนะครับมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับ ให้หยุดตามอย่าพยายามทักไปบ่อยๆนะครับโทรไปบ่อยๆต่างๆพวกนี้คือไม่ตอนนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ เขาไม่อินกับคุณแล้วครับนะความรักมีสาม stage คือยังไม่อินนะ stage ที่หนึ่ง สองคือกำลังอินและ stage ที่สามคือเริ่มไม่อิน ตอนนี้เขาเริ่มไม่อินกับคุณครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ มันจะไม่ได้ผลใดๆทั้งสิ้นครับอยากรู้ไหมครับทางแก้มีอะไรบ้างใครอยากได้บ้างครับนะจิตวิทยาการดึงแฟนเก่า ข้อที่หนึ่งครับให้เลิกหยุดตาม ข้อที่สองครับ ให้เลิก หยุดส่องครับมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยนะครับคนที่ต้องการแฟนเก่ากลับมาแล้วพยายามไปดูนะครับไปส่องคือมันหยุดไม่ได้นะครับต้องไปดูนะครับไปตามติดชีวิตของเขาครับ พอคุณเริ่มไปตามติดชีวิตของเขาคุณจะเริ่มมีความกังวลเอ๊ะเขาจะเจอคนใหม่หรือเปล่านะเขาจะกินหรูอยู่ดีหรือเปล่านะหรือถ้าไม่มีเราเนี่ยแต่ทำไมเขาดูมีความสุขจังเลยคุณก็จะเริ่มที่จะโฟกัสเขามากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องหยุดสอง สามครับคุณต้องกลับมาดูแลความมั่นใจของตนเองครับอยากรู้ไหมครับ ความมั่นใจอะไรบ้างครับ ที่ทำให้แฟนเก่ามาสนใจคุณ บางครั้งการที่คุณเก่งหล่อสวยรวยดีดังแฟนเก่าก็ไม่กลับมานะครับครูคมจะแชร์สามอย่าง ที่ถ้าคุณมั่นใจสามข้อนี้ จะทำให้แฟนเก่าสนใจคุณมากขึ้น ไม่เชื่อคุณไปเช็ครีวิวหน้าเพจครูคมได้ครับครูคมปักหมุดไว้บนสุดครับสำหรับเคสที่ดึงแฟนเก่ากลับมาครับหนึ่งครับให้คุณรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ในลำดับแรกครับ คุณโทรไปหาเขาแล้วเขาไม่รับคุณเสียศักดิ์ศรีไหม เสียศักดิ์ศรีครับ คุณทักไปนะครับทักไปทัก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 นะครับสติกเกอร์เท่าไหร่อีโมจิมีกี่ตัวส่งไปหมดเลยส่งเป็นเข่งๆครับแต่เขาก็ไม่ได้สนใจคุณครับ อันนี้คุณรักศักดิ์ศรีตัวเองไหม ไม่ครับ คุณพยายามง้อวิงวอนอ้อนวอนขอคืนดีอันนี้คุณรักศักดิ์ศรีตัวเองไหมไม่ครับ เพราะเนี่ยไม่มีใครสูงกว่าใครและไม่มีใครต่ำกว่าใครไม่มีใครด้อยค่ากว่าใครและไม่มีใครมีคุณค่ามากกว่าใครครับคุณต้องมองจุดนี้ก่อนอย่าไปมองว่าเนี่ยเขาคือคนที่เลอค่ามากเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย ไม่มีใครที่อบอุ่นแบบเขาอีกแล้วในชีวิตนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นของตาย สองครับเป็นคนที่ ไม่ขุดคุยอดีตสามครับคือการเป็นคนที่ มีความใจเย็นมากขึ้นครับเวลาที่แฟนเก่าบางครั้งเขาอาจจะทักกลับมาสบายดีไหมมีแฟนใหม่แล้วหรือยังคุยกับใครอยู่ช่วงนี้อะไรก็ตามแต่พวกนี้แล้วคุณใจร้อนครับ รีบตอบ คุณเชื่อครูคมไหม พอคุณรีบตอบ เดี๋ยวอีกฝ่ายจะหายไป แฟนเก่าของคุณก็จะมีลักษณะของการมามาหายหายครับเพราะจริงๆแล้วคุณต้องอ่านเกมให้ออกว่าเขาทักกลับมาไม่ได้หมายความว่าจะกลับมามันทักมาเทสดูว่าคุณยังเป็นของตายในสต็อกของเขาอยู่หรือไม่และในอนาคตนะเวลาเขาทักกลับมาหาคุณนะเขาจะทักกลับมาขอความช่วยเหลือคุณขอยืมเงินเพราะอะไรครับเพราะหน้าที่ของการเป็นของตายคือต้อง support เขา แล้วคุณก็จะเกิดความกลัวว่าถ้าไม่ช่วยเหลือไม่ support เดี๋ยวเขาจะไม่รัก จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลความมั่นใจของตัวเองที่ทำให้แฟนเก่าต้องกลับมาสนใจคุณเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบสองวิธีครับ มีใครอยากได้ไหม นะครับสิบสองวิธีนี้ ถ้าคุณควบคุมมันคุณก็จะควบคุมความสนใจของแฟนเก่าของคุณได้ มีใครอยากได้ไหมครับเอางี้ เดี๋ยวครูคมให้บอทส่งให้เลยเอาไหมนะครับส่งไปเลยครับนะเข้ามือถือคุณโดยทันทีครับแล้วคุณสามารถศึกษาเองได้เลย เรื่องนี้คุณไปหาตามคอนเทนต์ตามสาธารณะ คุณจะไม่เจอครับ เพราะส่วนใหญ่เวลาเขาสอนให้คุณดึงแฟนเก่ากลับมาเขาให้คุณทำ no contact ครับ จำไว้นะครับความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณแล้วจะมีความสุข คำถามคือวันนี้คุณขายไอเดียให้กับเขาแล้วหรือยัง คนที่อยากได้สิบสองวิธีดูแลความมั่นใจและแฟนเก่าต้องสนใจ ให้พิมพ์คำว่าแฟนเก่าแล้วตามด้วยหมายเลขสาม เดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบสองวิธีในการดูแลความมั่นใจของตัวเองแล้ว ทำให้แฟนเก่าต้องสนใจคุณอีกครั้งครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at Love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ